สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนว่าว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดอำเภอภูเขียวเด้อจ้าจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้เป็นเช้าวันที่สองของเดือนกุมภาพันธ์เด้อจ้าพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเช้ามื้อนี้ก็ เป็นไอ้ตลาดนัดไอ้ต้นเดือนของไอ้เดือนกุมภาพันธ์เด้อจ้า กะสีเป็นสีเงียบๆแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง คนก็บ่ทันได้ออกมาจ้าตอนนี้มันเป็นเวลาสามโมงครึ่ง แต่ว่าบ่ทันได้มีคนอยู่เด้จ้าพี่น้อง เข้าไปทางในนั่นก็สิเป็นเสื้อผ้าเด้อจ้าพวกเสื้อผ้าร้านนี้เพิ่นก็สิเป็นไอ้กางเกงยีนมือสองเด้อจ้าพี่น้องมีทุกไอ้ ไซส์ทุกยี่ห้อทุกราคาจ้ากางเกงยีนมือสอง แต่ว่าร้านนี้เพิ่นสิได้ขายก่อนหมู่ประจำจ้าร้านนี้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นขายดีจ้าพี่น้องร้านนี้ บ่แม่นบ่แม่นมีแต่กางเกงเด้จ้าเป็นเสื้อก็มี เสื้อลายสก๊อตจั่งซี้ก็มีจ้า บ่แม่นตั้งแต่กางเกงยีน คนกำลังหุ่มเข้ามาละจ้าร้านนี้ เพิ่นสิตั้งอยู่อยู่นี่ประจำเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาซื้อได้จ้าเพราะว่าตลาดภูเขียวเรานี่สิติดบขสเด้อจ้าติดบขสเลย คนก็ออกมาแหน่จ้าแต่ว่าก็บ่ทันได้หลายปานใดเนาะ คนไอ้จักเขาเจ้าไปไสดอกจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องตลาดนัดภูเขียวเรานี่ก็ได้ คนบ่ทันได้หลายปานใดอยู่แต่ว่าเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วล่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นบ่หาวเด้จ้ามื้อนี้เป็นบ่คึกบ่คัก เป็นนิ่งๆหั้นสิว่าเงียบก็คือว่าเงียบได้จ้าพี่น้องก็ขายดีเป็นบางร้านตลาดเช้าภูเขียวอั่นของวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์
เด็กเดินล้มจากผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกัน
เดือนนี้จ้า
เด็กเดินล้มเจ็บเดี๋ยวเดียวก็ลุกขึ้นได้
เป็นขายได้อยู่แต่ว่าขายได้เป็นบางร้านจ้าพี่น้อง
ผู้ใหญ่เดินล้มเจ็บเป็นปี บางทีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เป็นมะหยอมมะแหยมจ้าเป็นคนซื้อมะหยอมมะแหยม
บางคนโชคร้ายไปล้มในห้องน้ำถึงขนาดเสียชีวิตเลยก็มี
ซื้อยอมๆน่ะแหมจ้าพี่น้อง
ถ้าปวดหัวเข่า
ทางนี้ก็สิเป็นกุ้ง
กำลังปวดอยู่ แวะมาทากันได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ
กุ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีเด้อจ้ากุ้ง
รวมบ้านสมุนไพรสูตรเข้มข้นบรรเทาปวด
ตัวละยี่สิบห้าบาท ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจเราก็
เราให้ท่านทากันฟรีๆค่ะ
มาเลือกเลยจ้าพี่น้อง
เพื่อนพ่อค้าแม่ขายบางคนทำงานหนัก
อันนี้ตัวน้อยรองลงมาอีกก็สิบห้าบาทอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ของเพิ่นจ้า
ทำงานเกินเวลา นั่งนานๆยืนนานๆ จะทำให้เส้นมันยึด
อืม
เอ็นมันตึง ลุกนั่งลำบาก ลองมาทารวมบ้านสมุนไพรสูตรเข้มข้นบรรเทาปวด
สังเกตมื้อนี้สิ ทรงคนเป็นมิดๆซีๆเงียบๆเด้อจ้าพี่น้อง
ทาแล้วขยี้เบาๆบริเวณที่ปวด นวดตามเบาๆต่อไปนั่งดูยูทูบ
อดทนสู้ไปเฮาเนาะพ่อค้า แต่ละเดือนแต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิเฮ็ดหยังจ้าพี่น้องหันบ่มาค้ามาขายก็ได้เนาะเคยมาขายก็มาซุเดือนซุเดือนจ้าผู้ใดเคยอยู่หม้องเก่าก็อยู่นี่ล่ะร้านนี้เลาก็สิขายมีดขายเสียม ขายจอบ เลาสิขายอยู่นี่ประจำจ้า ได้บ่ได้ก็มาเด้อจ้าพี่น้องชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าสิสิหมุนเวียนไปจั่งซี้ล่ะจ้าไปทุกเดือนทุกเดือน ไปขายของก็ได้ แต่ละเดือนนี่เขาเจ้าก็ ไปทีละ ยี่สิบกว่ามื้อพู้นเด้อจ้าห่าลางคนเขาเจ้าก็จั่งกลับเข้ามาบ้านเจ้าของห่าลางคนนี่ก็สิไปแค่ประมาณเป็น เป็นสิบห้ามื้อจ้าบางคนแต่ว่าบางคนพ่อค้าแม่ค้าผู้ใดที่มีที่ประจำแล้วแล้วเขาเจ้าสิไปเดือนหนึ่งก็จะไปประมาณยี่สิบแปดมื้อพู้นเด้อจ้าเพราะว่าเดือนหนึ่งน่ะเขาเจ้าห่าลางคนก็แล่นประมาณวันที่หนึ่งฮอดวันที่ยี่สิบแปดจ้า ของทุกเดือนเลยหันผู้ใดมีมีที่ประจำน่ะแม่จ้าพี่น้องหันผู้ใดบ่มีที่ประจำนี่ก็ได้หาที่ได้จ้าบ่บ่แม่นธรรมดาได้จ้าตลาดนัดเฮานี่ได้หาที่ลงได้หันผู้ใดบ่มีที่ประจำหันผู้ใดมีที่ประจำแล้วแล้วก็คือมา มาฮอดนี่ก็คือลงหม้องของเจ้าของเลยจ้า บ่ได้ลงของไอ้ ผู้อื่นได้จ้าพี่น้องเพราะว่ามันมีมันมีที่ประจำหมดได้จ้าตลาดนัดเฮานี่ ได้เวลาก็ออกหากินคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ฮอดมื้อฮอดเว็นเฮาก็ออกหากินบ่ออกก็บ่ได้กินเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
อันนี้เป็นมันเผามันเผามาแต่ไสพ่อค้า
มาตาบรบือครับ
มันเผาบอระบือ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์บรบือร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่อ้าย
แมน
คือหัวใหญ่หัวงามคักแท้อ้ายรอบนี้
ครับงามอยู่ครับ
ใกล้หมดไปจ้าใกล้หมดไป
ไปรับเพิ่นครับ
โอ้อ้ายไปรับเพิ่นแม่นบ่แต่ว่าอ้ายเฮาก็ขายได้เรื่อยๆอยู่แม่นบ่อ้าย
ครับจะไปเอามาใหม่
เพิ่นเอาออกมาใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้องมันเผาบอระบือ
โลยี่สิบบาทมาเลือกเอาครับ
โลละยี่สิบบาทเราขายอ้ายแล้วว่ามาเลือกซื้อซอยลาวนี่เด้อจ้า ยี่สิบบาท คันมันเผาบอระบือนี่มันสิปอกง่ายเด้อจ้าพี่น้อง นี่นะจ้าบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอภูเขียวนาเศร้า ซอยนี้ก็บ่มีคนปานใดจ้าบ่มีคนมื้อนี้สรุปแล้ว บ่มีคนจ้าภูเขียวเบิ่งง่ายๆเลยเพราะว่ามันเก้าโมงกว่าแล้วจ้าพี่น้อง บ่มีคนปานใดแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเฮาก็ได้อดทนอดสู้คือเก่าแล้วเนาะจ้าเนาะ ขายไปคือเก่า มะขามหวาน สีทองพันธุ์สีทองโลละร้อยห้าสิบบาทจ้ามะขามหวาน ตลาดก็สิอยู่ติดถนนคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องอยู่สองฝั่งข้างทางคือเก่านั่นล่ะอำเภอภูเขียวเฮาน่ะ รถก็สิแล่นอยู่ตรงถนนพ่อค้าแม่ค้าเฮาก็สิตั้งอยู่ข้างริมถนนเด้อจ้าสองฝั่งเลย ผู้ใดอยากได้ฝั่งนั้นก็ข้ามไปจ้า หากผู้ใดอยากได้ฝั่งนี้ก็ข้ามมาคือกันจ้าพี่น้องข้ามมาเลือกซื้อได้ แต่ว่าข้ามก็ระวังรถจากรถเด้อจ้าพี่น้อง ข้ามไปข้ามมาเฮาก็ระวังรถ มันเป็นมาลากจากใจจ้ามื้อนี้เป็นคนบ่หลายจังไดดอกจ้าพี่น้องเป็นมาย่อมมาเยี่ยมแต่ว่าสาวสอนพาเลาะกะทายมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะจ้าเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าคลิปหน้าเฮากะจังพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ว่าสาวอักษรพาเลาะสิพาไปเลาะอยู่ไสแน่จ้าพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า